เฮ้ยอันนี้เราไหวนะอันนี้เราไหวนะ
<laughs> ตายังเหลี่ยม จะฮากว่านั้นคือถ้าแบบ หมอชุบทุกคนหมดนะทิ้งไอ้นี่ไว้ทิ้งพาโบไว้แล้วทุกคนออกไปหมดแล้ว สรุปเทพไม่ชุบให้นี่ฮะใช่ไงนี่ไง ขอบคุณครับคุณวทันยูครับ ใครเพิ่งเข้ามาคือตอนนี้ผมมาเนียนๆตรง AirDrop นะ เผื่อเขาชุบให้ ไม่รู้เขาจะชุบให้หรือเปล่า มันเด้งไปฝั่งฝั่งนู้นดิอึ๊ดโอ้ จะฮากว่ารัฐสภาเดินมาปรับ
โอเลี้ยงมันเหลี่ยมปูโอเลี้ยงมันเหลี่ยมปู
ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงครับ เฮ้ยวันนี้แชทสบายตาดีนะฮะ รู้สึกเหมือนกันไหมฮะ ดาวใจไพจิตรมาแล้วจ้าขอบคุณครับ สรุปเออใครเป็นปุ๋ยสนาม พาโบตาย สภาเดินมาคุณพาโบขออนุญาตปรับหนึ่งแสนค่ะ <laughs> ถ้าเราไปเล่นนะดิเราโดนถูกไหมนี่มัน เราไม่ได้เล่นนะ ดีขึ้นเยอะครับพี่ ซีตรองครับเจ็ดสิบห้าขอบคุณครับ